มีหลักธรรมะนะสั้นๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิต นะประจำวัน นะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้เพราะเป็นสิ่ง นะที่จำเป็นนะที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา นะ โดยที่เราไม่สามารถที่จะกำหนด นะไปตั้งกฎเกณฑ์ได้ว่าจะเกิดขึ้น เมื่อใด เกิดขึ้นที่ไหน นะ ในปัญหาเนี่ย ที่จะเข้ามาสู่ ชีวิตเราเนี่ย นะถ้าเรามี สติมี ปัญญาที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้เนี่ยนะปัญหานั้นก็ เป็นแค่เพียงปัญหา นะที่เข้ามากระทบ กับจิตนะให้มันมีความ ทุกข์ทางใจ นะ หรือปัญหา นั้นเป็นปัญหาของสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะเราก็สามารถที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ ตามกำลังนะตามสติปัญญาของเราที่มี ตอนนี้การที่จะ จัดการกับปัญหานั้นนะมันจะมีอยู่ 2-3 ประการ นะตามกำลังนะ ตอนนี้ประการแรก นะ ในการที่จะ เข้าไปจัดการกับปัญหานั้น นะก็คือการที่เราเนี่ย มีการเข้าไปคลุกคลี การที่เราเข้าไปมีผัสสะ นะ กับตัวบุคคล หรือกลุ่มบุคคลใดก็ตามเนี่ย หลังจากเกิดปัญหาแล้วเนี่ยจากการเจรจาจากการสนทนา จากการกระทำอะไรก็ตามเนี่ย หากเกิดแล้วเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางวาจาเนี่ย ให้รีบถอยออกนะโดยทันที นะ คือการกระทำอย่างนี้ เป็นการละทิ้ง นะเขาเรียกเป็นการเพียรละปัญหาละซึ่งทุกข์ ที่กำลังปรากฏในขณะนั้น นะ อย่าพยายามที่จะไป โต้เถียง นะหรือต่อสู้ นะทางกายและทางวาจาก็ตามเพราะมันไม่มีประโยชน์นะผู้ที่มีปัญญาแล้วเนี่ย บัณฑิตแล้วเนี่ยจะถอยออก นะ โดยที่บุคคลอื่นๆอาจจะมองว่าเราเป็นคน พ่ายแพ้ต่อการเจรจานะต่อการกระทำนะนั่นก็เป็นไปตามสายตาของบุคคลภายนอก ส่วนเราชนะ นะชนะซึ่ง กิเลส ชนะซึ่งตัณหานะที่อยู่ภายในจิตของเรา นะเมื่อเกิด ปัญหานะเกิดความ ขัดแย้งกันเนี่ย ให้รีบถอยออกโดยทันทีนะ อีกประการหนึ่งนะสำหรับผู้ที่มีสติปัญญาที่ยิ่งกว่านั้น ก็มีการประเมินแล้วว่า ในการสนทนานั้น ในการที่เราจะเข้าไป ข้องแวะกับ กลุ่มคน นะหรือจะเป็น ตัวบุคคล ใดๆก็ตามเนี่ย หากเราประเมินแล้วว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอน จากการประเมินนะปัจจัย ต่างๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรเข้าไปตั้งแต่แรก นะอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสติ เพียรระวัง นะการที่เพียรระวังเนี่ย ถามว่าดีกว่าเพียรละไหม ดีกว่าแน่นอน เพราะเพียรละเนี่ยมันเกิดผลแล้วเนี่ยเราถึงได้ละออก นะ แต่เพียรระวังเนี่ยหมายถึงว่าเราประเมินแล้วว่า ปัญหาจะเกิดแน่นอน ข้อโต้แย้งนะ ความขัดแย้ง จะเกิดแน่นอน เราก็ไม่เข้าไปตั้งแต่แรก นะ ส่วนประเภทที่3เนี่ย เป็นประเภทที่ทู่ซี้นะเขาเรียกว่าประเภททู่ซี้หรือไม่ยอมแพ้นะมีอัตราตัวตนค่อนข้างสูง กล้าได้กล้าเสียโดยไม่สนใจว่าผลที่จะเกิดเป็นยังไงประเภทที่3นี่ ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง นะเพราะว่า ผลเสียมันจะปรากฏ นะทั้งสองฝ่าย ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะ เพราะว่าเมื่อถือทิฏฐิกันคนละ ทิฏฐิ มีความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ย ย่อมไม่มีใครยอมใครแม้ว่าความเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย จะเป็นความเห็นถูกก็ตาม นะแต่อีกบุคคลหนึ่งไม่ยอมรับในความเห็นนั้น การถกเถียงด้วยวาจานะก็ย่อมมีและจะนำไปสู่การ กระทำทางกายซึ่งจะส่งผลนะ ที่ร้ายแรงตามมานะ ดังนั้น สิ่งที่ควรกระทำก็คือนะประการที่1ก็คือ เพียรละ นะประการที่2ก็คือเพียรระวัง นะ ให้ใช้สติใช้ปัญญาอย่าใช้สมาธิสัมปชัญญะที่มีทั้งหมด นะจัดการกับปัญหาที่เกิด นะหรือจัดการกับปัญหาที่ยังคาดว่าจะเกิดนะ จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่ มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์นะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาตามฉบับของ บัณฑิตนะซึ่งไม่ใช่คนพาลนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ